สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Olive De Casa On The Road นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เราจะไปปลูก olive กันบนยอดดอยที่อำเภอหางดงนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ
วันนี้ที่เชียงใหม่อากาศดีและสวยมากๆเลยค่ะ พื้นที่ที่เรายืนอยู่นะตรงนี้เป็นที่ราบลุ่มเชิงเขา พระเอกของเราวันนี้ Mini Exotic Farga สายพันธุ์ Hojiblanca Ramificado
ก็ตอนนี้นะครับต้น olive ของเรานะครับ มาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณบริการขนส่งดีๆนะครับจาก Olive De Casa นะครับที่มีบริการขนส่งแต่เหนือจรดใต้เลยยังไงก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าการปลูกของเราจะเป็นยังไงนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับต้น olive ของเรานะครับ ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูในส่วนของหน้างานกันนะครับ หน้างานวันนี้จะเป็นการปลูกลงบล็อกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมงานวันนี้จะปลูกออกมาได้สวยขนาดไหนสำหรับ olive ที่ปลูกบนยอดดอยแบบนี้นะครับ
จุดปลูกของเราในวันนี้นะคะ ถือว่าเหมาะสมต่อการปลูกต้นโอลีฟมากๆเลยค่ะ นอกจากจะโดนแดด 100% แล้ว อากาศก็ถ่ายเทสะดวกทำให้ต้นโอลีฟแข็งแรงใบแตกฟูได้ดีอีกด้วยค่ะ มาถึงขั้นตอนที่ทีมปลูกมืออาชีพของเราทำการเลือกหน้าไม้ก่อนลงปลูก เพื่อให้ได้มุมไม้ที่สวยที่สุดค่ะ หลังจากเลือกหน้าไม้ที่ลูกค้าชอบได้แล้วนั้น ก็จะทำการลงปลูกต้นด้วยความระมัดระวังค่ะ และนี่คือผลงานหลังจากปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาสวยงดงาม ลำต้นมั่นคง ฐานแข็งแรง สัมผัสถึงความมงคล ให้พลังบวกสุดๆไปเลยค่ะ โดดเด่นด้วยฟอร์มที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะสายพันธุ์ Hojiblanca Ramificado
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปลูกต้น olive ในวันนี้นะครับ รอบหน้าเราจะไป on the road กันที่ไหนนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ